สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพงเสนานาม คนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญสิบบาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญสิบบาทปีพศนี้นะครับท่านยังไม่ได้ทำการล้างทำความสะอาดอะไรเลยนะครับ แต่ก่อนอื่น ขอให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับช่วยกดไลค์ กดแชร์และกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับท่านและที่สำคัญครับกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ เพราะว่าจะมีกำลังใจ ให้ผมหาเหรียญที่ผลิตได้น้อยมาให้ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆท่านดูดูได้ชมได้ดูได้ชมนะครับท่าน เพราะบางวันเนี่ย ไม่เจอเลยก็มีครับสำหรับพระเศียรเล็กนะครับท่านแต่บางวันก็มีครับเจอแต่ส่วนมากจะเจอพระ เหรียญที่ผลิตเยอะๆทั้งนั้นครับท่านแล้วก็เหรียญที่เป็นรอเก้าก็จริงครับแต่พระเศียรใหญ่ครับท่าน เท่าที่ผมดูเนี่ยมีแค่สามพศครับสำหรับพระเศียรใหญ่ที่ผลิตน้อยที่สุดครับท่านแต่นอกนั้นเยอะมากๆเลยนะครับท่าน ผมก็เลยไม่เน้นเท่าไหร่ครับเน้นเฉพาะที่ผลิตน้อยๆครับท่านตอนนี้นะครับมันยังพอหาเจออยู่ไงครับ ก็เลยเน้นที่ผลิตน้อยอยู่แต่ถ้า วันไหนวันหนึ่งที่ ไม่มีให้เก็บแล้วก็ยังไงก็ต้องเอาครับเหรียญที่ผลิตเยอะนะครับ เรามาดูกันครับว่าเหรียญปีพศนี้เป็นปีพศอะไรติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากหรือไม่และที่สำคัญครับเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกอยู่ที่เหรียญละประมาณเท่าไหร่ครับท่าน บางท่านนะครับ ก็คอมเมนต์มาเรื่อยๆหลายสิ่งหลายอย่างที่คอมเมนต์มาหาผมครับแต่ผมก็ตอบบ้างไม่ตอบบ้างเพราะอะไรรู้ไหมครับบางบางอย่างที่คอมเมนต์มามันรู้สึกจะหนาวเกินไปครับ หยาบเกินไปครับพูดง่ายๆก็คือเอาเป็นหยาบดีกว่านะครับอย่าพูดว่า มันคอมเมนต์ไม่ ไม่สุภาพนะครับท่านผมก็เลยไม่ตอบดีกว่าครับต่อไปมันจะเป็นการทะเลาะกันครับมันมีหลายคนครับที่ทำมาอย่างนั้นครับ เรามาดูลักษณะของเหรียญครับ เป็นเหรียญแบบสองสีนะครับท่าน คิวโปนิเกิลอยู่ด้านนอกครับส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับเนี่ย สวยงามกันนะครับเหรียญนี้ครับ มาดูครับกรอบเฟืองเป็นไงบ้างครับเหรียญนี้ครับคมชัดเจ๋วมากนะครับนี่ครับดูดีครับเนี่ย มีรอยบุบรอยบี้ตามปกติธรรมดาครับรอยขูดขีดก็มีครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับ แต่ว่า กระเบื้อง กระเบื้อง เบื้องกระเบื้องเฉยเลยครับขอบเฟืองสลับเรียบนี้นะครับท่าน ก็เป็น คมชัดเจ๋วพอสมควรครับท่านดูดีครับท่าน รู้สึกว่าพูดไปพูดมาจะผิดๆถูกๆแล้วนะเนี่ยมันเป็นยังไงครับเนี่ยผมเนี่ย รู้สึกว่าอาการไม่ดีแล้วนะครับเป็นแบบนี้ครับ ส่วนด้านหลังคือประเทศไทยครับอักษรบิวสำหรับอักษรบิวสี่ตัวนี้ทำขึ้นมาเพื่อผู้พิการทางสายตานะครับพศสองพันห้าร้อยสี่สิบครับท่าน เป็นเหรียญที่ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากอันดับที่สิบอันดับสุดท้ายนะครับท่านสำหรับปีสองห้าสี่ศูนย์นี้นะครับ หายากพอสมควรนะครับท่านก็จะเจอได้เล่นเอาหูอื้อทีเดียวครับเนี่ย สำหรับปีสองห้าสี่ศูนย์นี้นะครับ ส่วนตรงกลางคือพระปรางวัดอรุณราชวรารามครับต่ำลงมาอย่างนี้คือแม่น้ำเจ้าพระยาและล่างสุดคือ สิบบาทไทยแล้วก็สิบบาทอาราบิกนะครับ สำหรับปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบนี้นะครับท่าน ความกว้างของเหรียญอยู่ที่ ยี่สิบหกมิลลิเมตรน้ำหนัก แปดจุดห้า กรัมนะครับท่าน จำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่ เก้าล้าน สามแสนหนึ่งหมื่นหกร้อยเหรียญนะครับท่าน เก้าล้านสามแสนหนึ่งหมื่นหกร้อยเหรียญนะครับท่าน ระดับปีสองห้าสี่ศูนย์นี้นะครับ เป็นเหรียญสิบบาทเปอร์เซ็นต์เองนะครับท่าน ในระดับ ยู เอ็น ซี ตอนนี้ตกอยู่ที่เหรียญละสองร้อยบาทครับท่าน จากหนึ่งร้อยห้าสิบขยับขึ้นมาอีกห้าสิบบาทครับเป็นสองร้อยบาทนะครับท่าน ผมก็ยังงงอยู่ครับ เหรียญผลิตที่สิบสามล้าน สิบห้าล้านสิบเจ็ดล้าน ราคากลับสูงขึ้น แต่ทำไมปีสองห้าสี่ศูนย์ที่ติดอยู่ในสิบอันดับที่หายากเนี่ย ทำไมราคาแค่นี้ครับแค่สองร้อยบาทครับ หลักการประเมินประเมินกันยังไงผมก็ไม่รู้ครับเนี่ย เพราะผมไม่ได้เข้าไปชมครับมีแต่อาจารย์ผมเข้าไปชมครับและข้อมูลทุกอย่างที่ผมได้มานี่ ก็มาจากกองกษาปณ์นั่นแหละครับท่าน เขารวบรวมกันมาผมก็เลยเอามาบอกกล่าวพี่ๆพี่น้องๆท่านด้วยนะครับท่าน ส่วนเหรียญที่ผ่านกันใช้เหรอครับตกอยู่ที่เท่าไหร่เลย ตกอยู่ที่เหรียญละ ห้าสิบถึงแปดสิบบาทเท่านั้นครับท่าน สำหรับปีสองห้าสี่ศูนย์นี้นะครับรู้สึกว่าจะต่ำมากเลยนะครับท่านจากสี่สิบถึงหกสิบนะครับตอนนั้นแต่ตอนนี้ขยับขึ้นมาถึงยี่สิบบาทเลยครับ ห้าสิบถึงแปดสิบบาทเลยนะครับ